ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เจอกันนาน
ทักทายทุกคนก่อนเลยดีกว่าไม่ได้เจอกันนาน
<laughs> ไม่เจอกันนานเลยสวัสดีทุกสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ
ไม่เจอกันนาน สวัสดีครับทุกคน
<laughs> คิดถึงจังเลย
เมื่อ มองหน้าพี่ๆเรารู้สึกเหมือน รู้ว่าจะถามอะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ชัวร์
งั้นเข้าคำถามเข้าคำถามได้เลยใช่ไหมเข้าคำถามได้เลยใช่ไหมเออสมุดเป็นยังไงบ้างคะ
คำถามแรกครับผม นี่ไง
ไม่ถามเรื่องอื่นก่อนหรอก
เดาถูกด้วย
<laughs> สมุย
ก็ เอาจริงเหมือนผมมีเวลาพักผ่อน มีเวลาพักผ่อนฮะอันนี้ก็ได้ไปพักผ่อนกับหนูด้วย หนูน่าจะรู้สึกแบบได้พักผ่อนมากกว่าผม เพราะเรามีเวลามากกว่าหนูตอนนี้
ฮะ
หนูทั้งทัวร์ด้วยทั้งซ้อมร้องด้วยมีงานด้วยไง
อ๋อมาถึงตอน อ๋อ
ใช่
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างก็รู้สึกดีที่ได้ไปพักครับเป็นเวลา4วัน3คืนก็ไปสมุยมาเรียกว่าเป็นทริปที่ทางเถ้าแก่น้อยนะคะเป็นเถ้าแก่น้อยได้ พาหนูกับเฮียไปเที่ยวละกันให้ไปกัน2คนซึ่งก็ขอบคุณเถ้าแก่น้อยมากๆเลยที่
ใช่
<laughs> น่ารักกับเราสองคนมาตลอดเลยครับ
ใช่แล้วก็แฟนๆที่ support ให้เราได้ไปด้วยนะครับผมก็รู้สึกได้ผ่อนคลาย
ก็เรียกว่าได้ไปชาร์จพลังกันมา
หนูบอกว่าเหนื่อยกว่าเดิม แต่นี้บอกว่าถึงเหนื่อยกว่าเดิมแต่มันไม่ได้ไม่ต้องใช้สมองคิดงานหรือคิดอะไรที่มันซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
คือไป
เหนื่อยอะไรคะเหนื่อยถ่ายรูปเหรอคะ
คือถ่ายรูปไม่เหนื่อยครับแต่เหนื่อยทำกิจกรรม
อ่าเหนื่อยอะไรคะ
ตื่น 8:30ทุกวันอะไรเงี้ย
activity แล้วคือตื่นเช้าทุกวันแล้วก็นอนก็ ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆอย่าง
ไม่เคยตีหนึ่ง
อ่า
นี้ก็ถือว่าดึกไหมก็ไม่ดึกมากหรอกแต่คือตื่นเช้าทุกวันเพราะว่าตื่นมากินอาหารเช้าครับ
อืม
อืมเราต้องกินให้ครบ
อ้วน
คือกินครบทุกมื้อเลย
อ้วนกลับมา
เออได้ลองชิมน้ำทะเลหรือยังคะว่าหวานหรือเปล่า
จริง เกมฮะผมชิมมาแล้วฮะ
เค็มหรือหวาน
ตอนดำน้ำเกมเหมือนเดิม
เค็มเหมือนเดิม
เออเค็มเหมือนเดิมเหรอโอ้โหนึกว่าหวาน
ฮะ
<laughs> ทะเลมันใหญ่เกินครับ
เออ
ตกลงว่าเราจะได้เห็นรูปไหมคะ
รูป
รูปที่หลายๆคนเขาแบบอยากเห็นที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเซ็กซี่ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ทางนี้เลย เขาแบบอยู่ดีก็อยากให้ถ่ายแต่หนูไม่กล้าลงหรอก
อ๋อ
หมายถึงว่า
จริงเหรอคะ
มันมีหลายโพสต์ หนูน่าจะลงโพสต์ที่แบบเบาๆก็หนูพูดอยู่เฮียถามวันนั้นหนู
รู้ได้ยังไงว่าหนูไม่กล้าลง หนูว่าเอาอะไรมาปิดได้สติ๊กกงปิดเป็นจุดๆได้
แต่คนก็อาจจะเห็นอยากเห็น
แน่จริงก็เอาสิ
original หรือเปล่า
<laughs>
อะไรนะครับ
คนเขาอยากจะเห็นรูป original หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็อยากเพราะว่ารู้สึกว่าหนูโตแล้วก็ถ้าหนูอยากจะ เอาจริงมันคือเหมือน IG ใครก็ IG มันนะเนาะ
อ่า
ก็หนูก็ลงตามสไตล์ของหนูเลยถ้าหนูรู้สึกว่าลงปุ๊บ happy มีความสุขก็ลงไปเลยแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แต่มีแบบได้ส่งให้แอปพูดกันก่อนไหมคะถ้าจะลงว่าแบบต้องมีเฮียซีในเฟรมนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้องแอ p พรูฟหรอกครับเพราะว่าเฮียเป็นคนถ่ายอยู่
เออไม่ซีเรียสเลยครับผม
อ่า
แล้วคือแบบว่าเฮียก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า
อืม
คือถ้าเฮียเห็นโพสต์มันจึ้งเกินเฮียก็คงไม่กดถ่าย
อ๋อ
ไม่แต่ว่าคือแบบ
กด
<laughs>
<laughs> เออแต่ว่าหนูแบบว่าแอบเกรงใจหรือเปล่าเลยแบบยังไม่ลงไหมหรือยังไง
กดไปหลายรูปเลย เมื่อวานทัก
อ๋อ
แอบเกรงใจเฮียหรือเปล่า
ไปอยู่ อย่าลืมลงรูปด้วยนะหนูผมก็เลยว่าวันนี้เหนื่อยแล้วแป๊บนึงพรุ่งนี้แล้วกัน
<laughs> จริงๆเฮียก็อยากให้ลงแหละครับแต่ว่าถ้าลงก็คงไม่เซ็กซี่เกินหรอกเดี๋ยวมาจริงๆ
ใช่ มันมีหลายรูปมากฮะ
ก็เขินนะผมปกติก็ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเยอะแยะอยู่แล้วอ่ะ
มันติดอยู่ตรงไหนคะถึงพวกเราถึงยังไม่ได้เห็นในไอจีสักทีรูปพวกนี้
อุ้ยจริงๆรูปที่ผมถ่ายหนูมันมีหลายชุดมาก เยอะมากครับผม
เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงแต่ว่า รูปที่แบบว่าอาจจะเซ็กซี่อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ลงปีหน้าละกันครับ
อ่
มันมี limit ไห
ใช
า
มอะว่าแบบว่าได้แค่นี้นะปีนี้เอาประมาณนี้พอ
่ มี limit ไหมไม่จริงไม่มี limit ครับแต่ว่าก็อยากเก็บไว้ลงปีหน้า เดี๋ยวปีหน้าเจอกันเดี๋ยวลงครับเก็บไว้อีกครึ่งปี
วาย
แต่กว่าจะไปถึงปีหน้าอาจจะ
แล้วมันจะเป็น photobook
<laughs> เก็บไว้ทำอะไร
มีอีกหลายรูปหรือเปล่า
อะไรนะครับ
กว่าจะไปถึงปีหน้าอาจจะมีรูปอีกหลายรูปหรือเปล่าหนูจะลงทันหรอ
ก็เก็บไว้ลงปีหน้าให้หมดเลยครับปีนี้จะไม่ได้เห็นแล้ว
ไม่ทริปเก่ายังลงไม่หมดเลย หนูก็ยังไม่ลงไม่หมดผมก็ยังลงไม่หมดเลย
<laughs> คือดองลูกเก่งมากเลย
มองหน้ากันว่าเอ๊ะดองกันไว้ทำไมไม่ได้ลงสักที
ดอง
แต่ว่าทริปนี้ถือว่าเป็นทริปพิเศษเหมือนกันเนอะเพราะว่าเหมือนแฟนๆเขาก็แบบว่าดีใจด้วยที่เราได้ไปแบบพักสมอง
พิเศษไหมพิเศษ ใช่
ใช่ก็
เจออะไรแปลกๆหลายอย่างเลยฮะไปช่วงมรสุมพอดี
อืมแล้ว
เจอหลายเหตุการณ์
อืมแบบนานๆทีจะได้มีเวลาพักครับแต่ว่าทริปนี้คือเหมือนได้พักใจพักสมองแต่ว่าไม่ได้พักกายครับ
ใช่
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนอยู่นี่เลย
ไม่ได้พักผิวด้วย
แต่ว่า happy ไหมคะ
แต่ happy ครับ
happy สนุกมาก
มีทริปอีกได้ไหม
มีทริปอีกได้ไหมก็อยาก
ก็อยากมีอีกนะอยากมีเวลาไปเที่ยวครับ
แต่พอสมุยหวานขนาดนี้แล้วที่อื่นจะหวานสู้ได้ไหมอ่ะ
ที่อื่น
ถ้าที่อื่นจะหวานสู้ได้
เราไม่เคยกำหนดความหวานเลยก็ให้มันเป็นไป
แต่ก็หวานตลอด
ตามท้องเรื่องท้องทะเล ภูเขา
หวานไหมไม่รู้แต่มันก็เป็นปกติ นะครับ
ปกติคือยังไงอะคะ
ก็เป็นแบบนี้ปกติอยู่แล้ว
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
<laughs> อันนี้หรอก็เต็ม10อยู่แล้ว
สำหรับทริปนี้
เต็ม 10
ครับเพราะว่ามัน happy happy มากเลย
อ่ะ ข้ามฟ้าเนาะ ที่ผ่านมาที่เราไม่เจอกันนี้มีความแบบที่คนพูดถึงเยอะมาก และ EP ต่อไปห้องศิลปะมันเป็นยังไงคะ
ห้องศิลปะต้องถา
อืม
spoil ได้แค่ไหนคะ
มเขาว่าเฮ้ยทุกคนก็น่าจะรู้บางคนก็อ่านนิยายแล้ว มันก็คือการซีนที่ น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายก็เลยมาหาพี่
<laughs>
ให้วาดรูปให้หน่อยแล้วหลังจากนั้นมันถ้าพูดตามความเป็นจริงของเรื่องอะไรเงี้ยคือการวาดรูปมันคือแบบศิลปะอยู่แล้วอะแล้วมันจะมี emotional อยู่แล้วแล้วมีความรู้สึกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปล่อยไปตามอารมณ์การวาดภาพหรือว่าความรู้สึกในซีนนั้นไป แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงแต่สำหรับผม ดีที่ถ้าดูในโรงน่าจะเขินแตกยิ่งกว่า EP 7อะ
ทำไมถึงไม่มาเป็น
ใช่
EP นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หาอย่าเป็น EP นี้เลยครับที่ได้ดูกับทุกคน
เออถ้าผมน่าจะแบบ เขินแตก
<laughs> ดีแล้วที่แยกกันไปดูครับ
ใช่ครับ
มันเลเวลความ EP นี้มันจะที่สุดเลยไหม EP ดีก็จะถึงมันจะที่สุดเลย
อืมผมว่า ยิ่ง EP หลังๆมันก็ยิ่งเข้มข้นเนาะมันก็ต้องเพิ่มความรู้สึกความรักกันมากขึ้นอยู่แล้วอืม
อ๋อ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปคือกราฟพุ่งเลยทุกอย่างทุกเรื่อง
พุ่งทุกอย่างหมดเลยครับผม
มันก็เริ่มพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆจาก EP 7แล้วครับเพราะว่าชลันกับคณินเขารักกันแล้วใช
แต่ก็มีความแซวนะว่าตกลงมาว่าคณินชื่อเล่นชื่ออะไร
่ คณินชื่อเล่นชื่ออะไร
น่าจะไม่ ชื่อน้องนินแล้ว เขาก็แซวว่าเป็นน้องอ้อยหรือเปล่า
อ้าว อ๋อ
น้องอ้อย
<laughs> น้องอ้อย คือให้เลยครับคะแนนความอ้อย
อืม
คือเลิศ
เลิศใช่ไหม
คือชีเป็นคนเลิศนะ <laughs> วันนี้
ใช่ใช่เด็กอังกฤษไง เปิดเผยเปิดเผย
ชอบนะ
รู้สึกอะไรพูดเลย
คือชอบ character แบบนี้นะครับได้ทำอะไรที่เราไม่ได้ทำดี <laughs> ทำไมมองหน้าหนู
อ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ก็มันก็แอบคล้ายหนูมันบางส่วนเหมือนกันนะ
หนูไม่
แต่เรียกว่าเป็นความน่ารักเนาะเป็นความแบบน่ารักที่ทุกคนเอามาแซวกันได้แบบไปตลอด
น่ารักดีน่ารักดี
น่ารักก็แค่คนรักกันครับเข้าใจ
อ่ะขออีกเรื่องนึงละกันเนาะกีฬาสีประกาศไป
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเออทั้งสองคนจองตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ
จริงๆมีหลายกีฬามากเลยครับผมเราก็ได้ชูไปแล้วว่าเล่นอะไรบ้างแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคนแต่ละทีมว่าเล่นแบบไหนบ้าง
อืม
ใช่แต่เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ครับผม ซึ่งมันดีแล้ว
อืม
เพราะว่า เราไม่เก่งเราต้องไปพึ่งคนอื่น
เพราะว่า
<laughs>
นึกว่าเตรียมจะสู้กับหนู
สู้กับหนูสู้อยู่แล้วครับผมเรื่องเกมสู้ตายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
อืม
แต่ดูจากลูกทีมแล้วก็ เฉลี่ยแหละเฉลี่ยความเก่งกาจกัน เก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่สู้ขาดใจ
แต่ว่าน่าจะต้องมีแบบว่าเป็นดำไม้หนึ่งหรือว่าเป็นอะไรด้วยใช่ไหมหนูจองอะไรไว้คะ
อ๋อ รำคือมีแบบนั้นไหมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็อยากลองทำอีกสักครั้งเพราะว่าตอ
ทำมาเยอะเหรอ
นมปลายหนูเคยครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบว่า
อ่า
ดำนำขบวนแต่ว่าเป็นดำอันเรียกว่าอะไรอ่ะไม้สองเหรอ
อ่าไม่สอบ
เอาไม่ได้โยนไม้แต่แบบว่าควงกระบอง
มีคนนำแล้วหนูก็เป็นสองคนที่ตามคนนำเคยครั้งหนึ่งครับแต่นานมากแล้ว
อ่า แต่อยากเห็นหนูตีกลองอ่ะที่มันจะใหญ่อ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ snare นะกลม
<laughs> ไม่รู้ไม่จริง
พี่ก็
แบกกลองใหญ่
พี่ก็ challenge น้องจังเลยอะ challenge หนูว่า
ๆใช่แต่รับรองวันนั้นมีโชว์พิเศษจาก หลายกลุ่มคนไม่รู้ว่าใครจะโชว์กับใครบ้างรับรองว่ามีโชว์สุดพิเศษแน่นอน
เพราะว่านอกจากกีฬาแล้วแต่ละคนก็รอลุ้นดูชุดด้วยนะ
อ่า
อืมแต่จริงๆมันน่าสนุกนะครับว่าแบบคือผมมาปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเท่าไหร่แล้วว่ามา <laughs> อันเนี้ยอาจจะได้เล่นกีฬาที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลย
อ่า
ซึ่งก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันครับบอกไม่ฮะไม่เอา
Boxing
<laughs> มวย
แสดงว่ามีได้เห็นทุกคนเล่นกีฬาแน่นอนมีแข่งแน่นอน
แน่นอนทุกคนต้องลง
ทุกคนต้องเล่นครับ
ทุกคนต้องเล่นครับ
คือไม่มีใครไม่ได้เล่นแน่นอนถ้านุนิวได้เล่นแล้วทุกคนก็ต้องได้เล่น <laughs> คือ
เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าพี่ซีจะสู้แบบ สุดไหมหรือจะยอมน้องก่อน
โอ้ยสุดสุดแน่นอนผมไม่ยอมทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยอมนะเล่นเกมอ่ะ
อืม
เออสู้สู้อยู่แล้ว
แล้วแบ่งทีมได้ ดีมาก
หนูว่า ดีมาก
ใช่แล้วแบบ
ดีมาก
คือในโปสเตอร์อ่ะสองฝั่งแบ่งงี้คือเหมือนแบบคือคนเยอะมากเลยอะ <laughs> ดูไม่ดี
ใช่แล้วผมเห็นผมชอบแคปชั่นหนึ่งมากแฟนคลับเพราะว่าเหมือนอะไรนะเณร vs พระสงฆ์
เออ
เป็นพระสงฆ์อะไร
นี่ก็ <laughs> ซีซั่น
ก็น่ารักดีน่ารักดีฮะน่ารักดี
ขายความแข็งแกร่งของทีมเราได้ไหมคะ
ใช่เพราะ
ไม่แต่ความ
เออแข็งแกร่งทีมเรามันแกร่งยังไงนะ
ก็เลย
หนูชื่อทีม Pink
Pink
Thunder
Thunder
Pink Thunder แน่นอนว่าจะมาเป็นสีชมพูธรรมดาไม่ได้ต้องมีสายฟ้าด้วยแปลว่าเรารวดเร็ว
ชื่อน่ารักมากเหมือนแบบเป็นสายฟ้าสีชมพู
มันเป็นความรวดเร็วเหมือนสายฟ้าที่ยังมีความน่ารักแบบสีชมพูอยู่
แล้วทีมเฮียชื่ออะไรนะ
ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้หนูก็คิดสด
จำไม่ได้ เออเฮียจำ Pink Thunder ได้ทีมผมชื่ออะไรนะฮะ
นั่นน่ะสิ
เอออะไร
บูบู
ฮะอะไรนะซันนี่บลู
สกาย ซันนี่บู
ซันนี่บลูเหรอ
เออใช่ใช่ซันนี่บลูครับ
จงอธิบายความหมายของคำว่าซันนี่บลู
เป็นยังไงคะซันนี่บลู
ซันนี่บลู เป็นไงเป็นกันฮะเรารอดู
เออโอเค
จบเลย
แต่สนุกแน่นอน
ฝากเลยอะค่ะฝากติดตามเนาะ
ครับผม ก็ฝากผลงานเราด้วยนะฮะข้ามฟ้าเคียงเธอตอนนี้ก็ EP 10 แล้วนะครับผมก็สามารถดูได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ uncut ได้ที่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากดีวาน่าด้วยนี่
อืม
perfume oil นะครับผมเป็นน้ำหอมที่หอมมากๆเลยนะครับผมเป็นกลิ่น Sunrise นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าที่มาแบบ มันมีความแบบยิ่งใหญ่มาก
อืม
ก็ขอบคุณที่ทางดีวาน่าให้เราได้เป็น muse ของแบรนด์ดีวาน่านะครับ perfume oil ด้วยนะครับ
ครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ
หนูไม่ฝาก
เกิด <laughs>
<laughs>